ครับขณะเดียวกันที่จังหวัดน่านนะครับได้มีการเตรียมปรับปรุงศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าครับให้เป็นหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกครับ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทยและมูลนิธิรักป่าน่านในการลงนามสัญญาอนุญาตให้ใช้พื้นที่เพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการปรับปรุงศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าเป็นหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกซึ่งมูลนิธิรักป่าน่านเป็นผู้สนับสนุนและให้งบประมาณในการก่อสร้าง
พื้นที่โครงการจะประกอบด้วยหอศิลปวัฒนธรรม อาคารหอประชุมอเนกประสงค์ อาคารบริการ สวนพฤกษศาสตร์ และลานกิจกรรม โดยจะไม่มีการเก็บค่าใช้บริการ ค่าสมาชิก ค่าเข้าร่วมกิจกรรม ค่าประชุม หรือค่าตอบแทนอื่นๆ จากผู้ที่ใช้บริการใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการนำพื้นที่ทั้งหมด หรือบางส่วนให้บุคคลอื่นได้ใช้ประโยชน์ส่วนตน รวมถึงไม่มีการปล่อยเช่าพื้นที่ว่างเปล่าค่ะ
ทางนี้บุคลากรที่ทำงานในโครงการจะเป็นคนจังหวัดน่านโดยพื้นที่อาคารเป็นพื้นที่ที่คนทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันและโครงการนี้จะเป็นของคนน่านทุกคนเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมประเพณีสืบต่อให้ลูกหลานส่งเสริมการท่องเที่ยวและการพัฒนาเมืองน่านอย่างยั่งยืนต่อไปกว่าจะมาถึงวันนี้ต้องบอกว่าจังหวัดน่านเอง